โรงหนังกำลังจะตายจริงเหรอ ข่าวใหญ่ที่ทำเอา Hollywood ต้องสั่นสะเทือน เมื่อยักษ์ใหญ่อย่าง Netflix มีข่าวลือว่าจะเข้าซื้อ Warner Brothers เรื่องนี้ทำเอาผู้สร้างหนังนั่งไม่ติด ถึงขั้นรวมตัวกันล่อนจดหมายด่วนจีถึงสภาคองเกรส เพื่อขอให้ลงมาเบรกดีลนี้ทันที เพราะพวกเขากลัวว่านี่อาจจะเป็นจุดล่มสลายของวงการภาพยนตร์ ซึ่งประเด็นเดือดคือระยะเวลาที่ฉาย โดยปกติแล้วหนังฟอร์มยักษ์จะฉายในโรงประมาณ 45-90 วัน แต่มีข่าววงในหลุดมาว่า Netflix อาจจะหั่นเวลาเหลือแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น เขาทำเพื่ออะไร ก็เพื่อรีบดึงหนังดังๆ มาลงในแอปสตรีมมิ่งของตัวเองให้เร็วที่สุด ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ต่อไปใครจะอยากเสียเงินเข้าโรงหนังกันล่ะครับ แถม CEO ของ Netflix อย่างเท็ด ซารันดอสก็เคยพูดประโยคที่เจ็บจี๊ดเอาไว้ว่า
ธุรกิจของเราไม่ใช่การผลักให้คนเข้าไปดูหนังในโรงหนัง
ซึ่งนั่นก็ชัดเจนครับว่าเป้าหมายของเขานั้นคือต้องการอะไร กลุ่มคนทำหนังเปรียบเทียบเลยครับว่า การกระทำแบบนี้มันเหมือนเอามีดมาจ่อคอหอยระบบโรงภาพยนตร์ชัดๆ แต่มันเดิมพันด้วยงานนับล้านตำแหน่ง และศิลปะการดูหนังที่จะหายไปตลอดกาล ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งหนังอย่างแบทแมนหรือดูนกลายเป็นแค่คอนเทนต์ที่เราปัดผ่านๆบนมือถือ มันจะน่าเศร้าขนาดไหน แล้วคุณล่ะครับ อยู่ทีมโรงหนังที่ศรัทธาในจอใหญ่ หรือทีมดูอยู่บ้านที่เน้นสะดวก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ หากชอบเรื่องเล่ามันๆแบบนี้กดติดตามในช่องเรื่องอะไรไว้เลยครับ